สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fern for Fun ช่องที่ทำให้ทุกคนสนุกกับการทำคลิป วันนี้นะคะ เรามาอยู่นี่เลยจ้า อยู่บนเตียงกันแบบนี้เลยนะคะ ตอนนี้นะคะใน TikTok กำลังมีกระแสฮิตค่ะ นั่นก็คือกระแสที่ตบมือแล้วก็นอนลงบนเตียงไปดูตัวอย่างกันค่ะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นของชาวต่างชาตินะคะ ที่เขาทำไว้ ตบมือแล้วเขาก็นอนลงไปบนเตียงแบบนี้ค่ะ แล้วก็มีอีกแบบหนึ่งนะคะ ก็คือตบมือแล้วก็นอนคว่ำหน้าลงไปบนเตียงแบบนี้นะคะ มีให้เลือกทั้งสองแบบเลยค่ะ ทั้งแบบนี้แล้วก็แบบนี้นะคะ น้องๆสะดวกถ่ายแบบไหนก็ได้นะคะ แต่วันนี้นะคะพี่จะเอาหลักการการทำมาฝากน้องๆกันค่ะ คลิปแบบนี้นะคะสามารถทำได้เลยใน TikTok โดยการกำหนดช่วงระยะเวลานะคะ แต่ว่ายากนะคะที่จะสามารถลงไปได้ต่อเนื่องกันนะคะ เวลาที่เราทิ้งตัวลงไปเนี่ยมันยากนะคะที่แบบว่าทิ้งตัวลงไปรอบนึงแล้วอีกรอบนึงจะต่อเนื่องกันได้ ดังนั้นนะคะ พี่ก็เลยจะใช้วิธีการเอาคลิปวิดีโอใน TikTok นะคะ มาตัดต่อใน CapCut ค่ะ ซึ่งมันจะง่ายกว่านะคะ ไม่ต้องถ่ายหลายรอบมากนะคะ ถ้าเกิดว่าถ่ายใน TikTok เนี่ยอาจจะต้องหลายเทคมากเลยนะกว่ามันจะต่อเนื่องกันได้สำหรับเพลงที่เขาฮิตใช้นะคะ ก็จะเป็นเพลงนี้ค่ะ ไม่สามารถเปิดได้ใน YouTube นะคะ เพราะว่าติดลิขสิทธิ์ค่ะ น้องๆลองเข้าไปใน TikTok แล้วไปหาฟังดูนะ พี่ได้ลงคลิปเล่นไว้ใน TikTok นะคะ น้องๆไปกดที่แผ่นเสียงของคลิปพี่ก็ได้จ้า เดี๋ยววันนี้เราไปดูวิธีการทำของพี่กันเลยค่ะ ไปเลยจ้า พี่ได้ทำการถ่ายคลิปวิดีโอทั้งหมด 2 คลิปนะคะใน TikTok คลิปแรกนะคะ ก็จะใส่ชุดนอน ส่วนคลิปที่ 2 ก็เป็นชุดนักเรียนญี่ปุ่นค่ะ น้องๆอยากใส่ชุดอะไรก็ได้นะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปตัดต่อกันจ้า ก่อนอื่นเลยเราไปดูวิธีการถ่ายของพี่ก่อนเลยค่ะ สวัสดีค่ะ เข้ามาที่หน้ากล้อง TikTok นะคะ พี่ก็จะใส่เสียงเพลงก่อนจ้า นี่พี่บันทึกไว้ในรายการโปรดนะคะ เพลงนี้ค่ะ ได้เพลงแล้วเราไปที่ตัวจับเวลาเลยจ้า เริ่มจับเวลานับถอยหลังนะคะ โดยพี่จะจับเวลาไว้ 10 วินาทีค่ะ แล้วก็เริ่มถ่ายเลยค่ะ ถ่ายเสร็จแล้วจ้าชุดที่ 1 นะคะ เมื่อถ่ายเสร็จแล้วพี่จะกดถัดไปค่ะ แต่ว่าจะยังไม่โพสต์นะคะ พอพี่จะทำการบันทึกหน้าจอค่ะ กดเข้าไปที่นี่นะคะวิดีโอของเราตรงนี้ แล้วก็ใช้แอปพลิเคชันบันทึกหน้าจอค่ะ น้องๆมีแอปพลิเคชันอะไรก็ใช้ได้เลยนะคะสำหรับบันทึกหน้าจอ พี่จะใช้แอปพลิเคชัน AZ Screen นะคะ การที่พี่บันทึกหน้าจอนะคะ จะทำให้เราได้คลิปวิดีโอที่เอามาจากใน TikTok โดยไม่ติดลายน้ำค่ะ ซึ่งโดยปกติแล้วนะคะ การที่จะทำให้คลิปวิดีโอไม่มีลายน้ำเนี่ยจะต้องโพสต์เป็นแบบสาธารณะเท่านั้นนะคะ หรือถ้าน้องไม่ได้ซีเรียสนะคะน้องๆโพสต์เป็นแบบส่วนตัวแล้วค่อยไปดาวน์โหลดคลิปลงมาตัดต่อก็ได้ค่ะ เมื่อบันทึกหน้าจอเสร็จแล้วเราก็ลากแอปบันทึกหน้าจอลงมาแล้วกดที่เครื่องหมายสี่เหลี่ยมค่ะ คลิปวิดีโอนี้ก็ถูกจัดเก็บไว้ในแกลเลอรี่ของเราแล้วค่ะ เมื่อถ่ายคลิปชุดที่ 1 เสร็จแล้วเราก็ไปเปลี่ยนชุดค่ะ มาถ่ายคลิปชุดที่ 2ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ จับเวลานับถอยหลัง 10 วินาที แล้วพี่ก็จะไปยืนอยู่ที่เดิมนะคะ ให้เหมือนกับชุดเมื่อกี้นี้ เสร็จแล้วก็รอจังหวะดนตรีค่ะ พอปรบมือเสร็จแล้วเราก็กระโดดลงมาแบบนี้ค่ะ ให้เหมือนกับตอนชุดที่ 1 เลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยจ้าจะทำการอัดหน้าจอเหมือนเดิมค่ะ แล้วเราก็ไปตัดต่อกันเลยจ้า เข้ามาในแอป CapCut แล้วกดบวกค่ะ เข้าไปเอาคลิปวิดีโอที่เราอัดหน้าจอมานะคะ ทั้ง 2 ชุดของพี่จะเป็นอันนี้ค่ะ ชุดนอนและอันนี้ชุดนักเรียนญี่ปุ่นนะคะ เสร็จแล้วกดเพิ่มจ้า ก่อนอื่นเลยนะคะ ให้เราเลื่อนหาเครื่องมือด้านล่างคำว่ารูปแบบค่ะ เลือกรูปแบบเป็นแบบ 9:16 นะคะสำหรับวิดีโอใน TikTok ถ้าเลือกแล้วยังไม่เห็นความเปลี่ยนแปลงอะไรให้น้องๆกดกลับตรงนี้ค่ะ แล้วค่อยกดเข้ามาใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ น้องๆจะเห็นว่าวิดีโอบันทึกหน้าจอของเราเนี่ยมันไม่ได้เต็มจอหน้าจอของ TikTok นะคะ แบบนี้ ดังนั้นให้เราใช้ 2 นิ้วนะคะ ขยายวิดีโอตรงนี้ให้เต็มหน้าจอเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปใส่เสียงเพลงกันก่อนค่ะ เราจะได้ดูจังหวะดนตรีว่าตรงไหมนะคะ วิธีการใส่เสียงเพลงก็คือพี่จะเอาเสียงมาจากใน TikTok นะคะ เข้ามาใน TikTok นะคะเราให้น้องๆค้นหาคำว่า Olivia ค่ะ กดค้นหาเลื่อนลงมาด้านล่างนะคะ น้องๆก็จะเห็นคลิปหลาย ๆ คลิปเลยค่ะ ที่ใช้เสียงเพลงนี้นะคะ น้องๆกดเข้าไปที่คลิปไหนก็ได้ค่ะ นี่นะคะ แล้วน้องๆก็เข้าไปที่แผ่นเสียงค่ะ เข้าไปบันทึกคลิปเสียงต้นฉบับมาเลยจ้า จริงๆแล้วจะใช้คลิปไหนก็ได้นะคะ แต่พี่แนะนำว่าให้ใช้เป็นคลิปต้นฉบับจะดีที่สุดนะคะกดบันทึกคลิปแล้วคลิปนี้ก็ถูกจัดเก็บไว้ในแกลเลอรี่ของเราแล้วค่ะ กลับไปที่ CapCut กันเลยจ้า กลับมาที่ CapCut แล้วเลือกที่เพิ่มการสร้างเสียงค่ะ แล้วเลือกที่แยกออกแล้ว เข้าไปเอาคลิปวิดีโอที่เราดาวน์โหลดมาจากใน TikTok ค่ะ ของพี่ก็จะเป็นคลิปนี้จ้า เสร็จแล้วกดปุ่มสีฟ้าด้านล่างนะคะนำเข้าเฉพาะเสียงวิดีโอเท่านั้น ก็จะได้เสียงวิดีโอเข้ามาอยู่ในคลิปของเราแล้วค่ะ แบบนี้ แล้วเราก็จะมาตัดต่อคลิปกันแล้วค่ะ อันดับแรกนะคะ เรามาหาจุดเริ่มต้นของคลิปแรกกันก่อนเลยค่ะ เพราะว่ามันเป็นคลิปที่เราบันทึกหน้าจอมานะคะของพี่ เมื่อเจอจุดเริ่มต้นของคลิปแล้วเราก็กดเข้าไปที่คลิปค่ะ แล้วกดที่แบ่งแยก ลบด้านซ้ายมือออกนะคะ อันนี้ไม่ใช่นะอันนี้เป็นตอนจบลบทิ้งไปเลยค่ะ กดที่ถังขยะตรงนี้ ก็จะได้แล้วค่ะจุดเริ่มต้นของคลิป แล้วก็ไปหาจุดจบของคลิปที่ 1 กันเลยนะคะ โดยพี่จะให้คลิปนี้นะคะ จบอยู่ตรงที่เรากำลังจะถึงเตียงค่ะ แต่ไม่เอาให้ถึงเตียงนะคะ เอาตอนที่กำลังจะถึงค่ะ ประมาณตรงนี้นะคะ ใกล้จะถึงเตียงแล้ว เรากดเข้าไปที่คลิปนะคะ แล้วก็กดที่แบ่งแยกค่ะ ด้านขวามือตรงนี้พอถึงเตียงแล้วเราไม่เอานะคะ เรากดลบทิ้งที่ถังขยะ คลิปชุดที่ 1 ก็จะมาต่อกับคลิปชุดที่ 2 เลยค่ะ แบบนี้ทำเหมือนเดิมค่ะ คลิปชุดที่ 2 เราก็จะมาหาจุดเริ่มต้นของคลิปชุดที่ 2 นะคะ โดยจะให้ต่อเนื่องจากคลิปชุดที่ 1 ค่ะ ก็จะเป็นตอนที่กำลังจะถึงเตียงเหมือนกันนะคะ ในตำแหน่งที่ใกล้เคียงกันค่ะ กดเข้าไปที่คลิปแล้วกดที่แบ่งแยกเลยค่ะ ลบด้านซ้ายมือออกค่ะ ก่อนที่เราจะเอานะคะ กดลบทิ้งที่ถังขยะเลยจ้า แล้วเราก็ลองดูนะคะว่ามันต่อเนื่องกันหรือเปล่า ในจังหวะที่คลิปชุดที่ 1 ลงมาแล้วกลายเป็นชุดที่ 2 แบบนี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าเราต้องการปรับนิดนึงนะคะ ก็ให้เรากดเข้าไปที่คลิปค่ะ แล้วก็กดแถบข้างๆนะคะ พี่จะหดลงมานิดนึงค่ะ เพื่อที่ให้มันต่อเนื่องกันมากขึ้นนะคะ ในจังหวะที่ชุดที่ 1 ลงมากลายเป็นชุดที่2เนี่ยมันก็จะต่อเนื่องกันแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวลองกดเล่นดูนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สวยงาม แล้วในตอนจบคลิปนะคะ เราก็มาตัดตอนจบด้วยค่ะ กดเข้าไปที่คลิปแล้วกดที่แบ่งแยกนะคะ ลบด้านขวามืออันที่เกินนี้ออกไปจ้า รวมถึงแถบเสียงด้านล่างด้วยนะคะ กดเข้าไปที่แถบเสียงแล้วกดแบ่งแยก กดลบทิ้งที่ถังขยะไปเลยค่ะอันที่เกินมา รวมถึงสัญลักษณ์ CapCut ด้วยค่ะ ไปตกแต่งคลิปกันเลยจ้า อันดับแรกนะคะ เราจะมาตกแต่งให้คลิปที่ 1 กับคลิปที่ 2 มีสีที่แตกต่างกันค่ะที่เปลี่ยนจากคลิปที่
เวลา
1 มาเป็นคลิปที่ 2 มันจะได้ดูแตกต่างค่ะ วิธีการก็คือให้เรากดเข้าไปที่คลิปที่ 1 นะคะ แล้วเลือกหาเครื่องมือด้านล่างคำว่าปรับแก้ค่ะ ในปรับแก้นี้นะคะ ก็จะมีเครื่องมือต่างๆสำหรับปรับแต่งสีค่ะ เครื่องมือที่พี่จะเลือกใช้ก็คืออันนี้ค่ะ โทนสีนะคะ ให้เราลากแถบโทนสีของคลิปที่ 1 มาซ้ายมือสุดเลยค่ะ มันก็จะออกสีเหลืองๆขาวๆแบบนี้นะคะ ส่วนคลิปที่ 2 เราก็กดเข้าไปแล้วไปที่เครื่องมือปรับแก้เหมือนเดิมค่ะ เลือกที่โทนสีนะคะ ให้เราเลือกแถบโทนสีนะคะ ไปทางขวามือสุดเลยค่ะ สีที่ออกมามันก็จะออกเป็นสีม่วงๆชมพูชมพูแบบนี้จ้า เรามาดูความแตกต่างของ 2 คลิปนี้กันเลยค่ะ นี่นะคะ คลิปที่ 1 พอเข้าสู่คลิปที่ 2 สีมันก็ต่างกันแบบนี้เลยจ้า สวยๆเลย นอกจากนั้นนะคะเรายังสามารถใส่เอฟเฟกต์ให้กับคลิปวิดีโอที่ 2 ให้ดูเก๋ๆได้อีกนะคะ กดเข้าไปที่เครื่องมือเอฟเฟกต์อันนี้ค่ะ ในนี้ก็จะมีเอฟเฟกต์ให้เราเลือกมากมายหลายหมวดหมู่เลยนะคะสำหรับเอฟเฟกต์ที่พี่ใช้นะคะ จะอยู่ในเอฟเฟกต์ภาพย้อนยุคค่ะ แล้วพี่ก็จะเลือกเป็นอันนี้ค่ะ เสียงรบกวน 2 มันก็จะขึ้นจุดขาวๆขาวๆขึ้นมาที่หน้าคลิปของเราแบบนี้เลยนะคะ เหมือนวิ่งวิ่งนิดนึงค่ะแบบนี้ และสุดท้ายนะคะ เราจะตกแต่งคลิปด้วยการซูมเข้ามาค่ะ ซูมวิดีโอที่ 2 เข้ามานะคะ ในตอนจบ วิธีการก็คือให้น้องๆเอาเส้นหัวอ่านนะคะ มาไว้ที่จุดเริ่มต้นของคลิปที่ 2 ก่อนค่ะ กดเข้าไปที่คลิปค่ะ ต้องกดนะคะ ไม่งั้นจะไม่เห็นเครื่องมือเพชรนะ แล้วเลือกที่เครื่องมือเพชรอันนี้นะคะ ให้ขึ้นเพชรจุดที่ 1 แบบนี้ค่ะ แล้วเราก็ไปหาจุดที่เราต้องการที่จะให้ซูมเข้ามานะคะ พี่จะเอาเส้นหัวอ่านไปไว้ที่ตรงนั้นค่ะ ตรงที่พี่อยากจะให้ซูมเข้ามานะคะ ก็จะเป็นตรงนี้ค่ะ ให้เราใช้ 2 นิ้วนะคะ ขยายไปที่หน้าจอวิดีโอค่ะ ขยายให้ใหญ่ๆเท่าที่เราจะต้องการเลยนะคะ แบบนี้ และในตอนใกล้จะจบคลิปแล้วก็ไปขยายอีกนิดนึงค่ะ มันจะได้ซูมเข้ามาอีกนิดนึงนะคะ แบบนี้ เรียบร้อยค่ะ จุดเพชร3จุด เดี๋ยวลองเล่นดูจ้า เสร็จเรียบร้อยค่ะ ตกแต่งคลิปสวยงามแล้ว เรากดบันทึกคลิปได้ที่เครื่องหมายตรงนี้เลยนะคะ เลือกความละเอียดและ frame rate แล้วก็กดส่งออกที่เครื่องหมายตรงนี้ค่ะ คลิปนี้ก็ถูกจัดเก็บไว้ในแกลเลอรี่ของเราแล้วค่ะ ถ้าน้องๆอยากแชร์ไปใน TikTok เลยให้กดที่ปุ่มสีขาวอันนี้นะคะ หรือถ้ายังไม่แชร์ไปใน TikTok ก็ให้กดเสร็จสิ้นค่ะ พี่จะกดเสร็จสิ้นนะคะ แล้วก็เข้ามาใน TikTok ค่ะ กดอัปโหลดตรงนี้จ้า เข้าไปเลือกคลิปวิดีโอที่เราตัดมานะคะ ก็จะเป็นอันนี้ค่ะ เสร็จแล้วกดถัดไป เรายังสามารถตกแต่งด้วยเอฟเฟกต์ของ TikTok ได้อีกนะคะ พี่ก็จะกดเข้าไปที่เอฟเฟกต์ค่ะ แล้วเลือกเอฟเฟกต์ Blink นะคะ อันนี้มันก็จะมีแสงวิบวับขึ้นมานิดนึงค่ะ แบบนี้จ้าเดี๋ยวพี่จะใส่เสียงเพลงให้กับคลิปก่อนนะคะ จะใช้แผ่นเสียงที่เขานิยมกันค่ะ กดเข้าไปที่เสียงแล้วกดเข้าไปที่รายการโปรดนะคะ เลือกเสียงที่เราบันทึกไว้เป็นรายการโปรดค่ะ ก็จะเป็นแผ่นเสียงนี้นะคะ แล้วให้น้องๆมากดที่ลูกศรตรงนี้นะคะ ลดระดับเสียงต้นฉบับลงมาค่ะ ให้เหลือแต่เสียงเพลงที่เราเพิ่มมาจากใน TikTok นะคะ เสียงจะได้ไม่ซ้อนทับกันค่ะ เสร็จแล้วกดถัดไปแล้วกดโพสต์ได้เลยจ้า เพียงเท่านี้เราก็จะได้คลิปตามกระแสต่างประเทศแบบนี้เลยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ เมื่อมีกระแสใหม่เข้ามา สู้ๆนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย